ยังไม่ได้เอายาให้กินเลย ร้อนไปก่อนแล้ว เอาหมดยัง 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 มีไหม เออ โอเค
เอาอะไรเข้าปาก มีไหม มีไหม ในปากมีไหม ไม่มี ไม่มีทำไง ไม่มี เออ ไม่มี
มีบอกว่าแบบที่ลูก
นะ ไม่เอาเข้าปาก สกปรก อย่าเอาเข้าปากอีกแล้ว เอาเข้าปากอีกแล้ว ตักเอาเข้าปากอีกแล้ว เอาออก เอาออกเลย เอาออกเลย เฮ้ย กินไปทั่ว นะ
ติ้ง ติ้ง
กินยาไหม
กินยาไหม ไม่ ห้ามเอาเข้าปาก โอเคไหม โอเค
ว้า มีไหม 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 ในปากมีไหม ใครทิ้ง ใครทิ้ง ทิ้ง ใครทิ้ง ตีเลย ตีใคร ตีใคร ตีม้าเหรอ ใครแกะ
ไม่แกะ
ใครแกะ ตีเลย ใครแกะ ตีเลย ตีเลยไหม
ไม่แกะ ไม่แกะ
เปี๊ยะเลยไหม เปี๊ยะเลยไหม
แกะกินยาเลย แกะกินยาเลย
เอา ตีมาม่าทำไมล่ะ